ถ้าเราอยากกินเราก็จะเอามาต้มค่ะ ไข่ดอง ไข่ดองแม่อุ๊ยค่ะ ตอนนี้ อรุณสวัสดิ์ค่ะพี่น้อง ดีใจกับคนที่ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทด้วยนะคะ วันนี้ก็คงเป็นวันที่สองที่จะได้อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ โอ้ยอิจฉา อิจฉาคนที่ได้เป็นเงินสดนะคะ ทุกคนก็อยากได้แหละ ฟังข่าวไปก็คิดไป <sighs> ทานกาแฟกันค่ะ สบายดีกันอยู่ใช่ไหมคะ คนที่ได้เงินหนึ่งบาทก็นอนฝันยิ้มหวาน คนที่ไม่ได้ก็รอต่อไปค่ะ วันนี้วันพฤหัสนะคะ ที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกเจ็ด ดีใจกับทุกคนที่ได้รับเงินนะคะ ไปจับจ่ายใช้สอย วันนี้ก็มาทักทายเฉยๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่มากดไลค์ กดติดตามให้แม่อุ๊ยนะคะ บ๊ายบาย